สวัสดีเพื่อนๆชาวจีนจิงซานทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันในตอนที่ 1079 กับชื่อตอนฝาบาทเขาคนนี้แหละคือบรรพบุรุษของตระกูลลู่ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่สนับสนุน support เราในทุกๆช่องทางอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อเปิดกั้นการมองเห็นนะครับขอบคุณสำหรับยอด donate ในวันนี้มากนะครับโอเคไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่อันเซนะครับยอดฝีมืออัจฉริยะอันดับหนึ่งของราชวังดินแดนหยวนชายผู้มีพลังผังก่อเกิดพิเศษที่เป็นหัวใจแห่งชีวิตจากดินแดนแห่งความว่างเปล่าสุดทรงพลังเขาได้ปะทะกับลู่โจนะครับลู่โจของเราก็ไม่จำเป็นต้องออมมือกับยอดฝีมือที่แข็งแกร่งนะครับพระเอกได้ใช้การ์ดถดถอยฉบับปรับปรุงแบบคุณสมบัติดีเยี่ยมสูงสุดนะครับ ไม่ บอกก็ไม่รู้เลยนะครับว่าการ์ดนี้เนี่ยมันน่ากลัวและทรงพลังกว่าที่เราคาดคิดไว้มากแค่ไหน ตอนนี้พลังลมปราณของอันเซนะครับได้สลายหายไปในชั่วครู่ฐานพลังการฝึกฝนจู่ๆก็ลดถดถอยลงอย่างรวดเร็ว อันเซนะครับที่เป็นถึงผู้ใช้ผังก่อเกิดทั้ง10บัดนี้กลับกลายเป็นแค่ผู้ใช้ผังก่อเกิดทั้ง5ย้ำอีกครั้งนะครับอันซีที่เป็นสุดยอดผู้ใช้ผังก่อเกิดทั้ง10บัดนี้กลายเป็นเพียงแค่ผู้ใช้ผังก่อเกิดทั้ง5พลังผังก่อเกิดที่ลดลงไปนะครับมากถึง5ผังทำให้ความแข็งแกร่งของอันซีนั้นลดลงไปถึง8ใน10ส่วน ก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับใครเห็นภาพตรงหน้าเนี่ยบอกได้เลยว่าจะต้องตกตะลึงแน่นอนการที่มนุษย์คนหนึ่งนะครับจู่ๆก็ถูกสูญเสียผังก่อเกิดไปมากถึง5ผังชายผู้มีพลังระดับ10ผังก่อเกิดแข็งแกร่งสามารถเอาชนะคนที่มีพลังผังก่อเกิดทั้ง11และว่ากันว่ามีพลังพอๆกับผู้มีผังก่อเกิดทั้ง12ด้วยการโจมตีเดียวการ์ดใบเดียวนะครับจากการ์ดถดถอยฉบับปรับปรุงขั้นสุดยอดมันให้ ผลลัพธ์ที่น่าตกตะลึงนะครับตอนแรกเราก็คิดว่าอาจจะลดน้อยถอยลงแค่1ผัง3ผังหรือ ไม่เกิน4ผังปางเดียวนะครับตูม ตูมเดียวนะครับลดไปถึง5ผังการ์ดนี้แม่งโคตรขี้โกงนะครับใครจะเอาชนะมึงได้ล่ะครับลู่โจอันซีนะครับตอนนี้ถึงกับตกตะลึงเขาไม่สามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงอย่างฮวบฮาบอย่างกระทันหันนะครับได้ตกลงจากบนฟากฟ้าปัง เมื่ออันเซสุดยอดฝีมือตกลงสู่พื้นเขาได้แต่เหลือบมองมือตัวเองด้วยความสับสนเขาตกตะลึงเมื่อสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงจากจุดตันเถียนจุดลมปราณนี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมพลังของข้าถึงลดลงมันเป็นไปได้ยังไง ลู่เฉียนซานซืออูยาหรือแม้แต่ทุกคนที่เฝ้ามองนะครับต่างก็สับสนไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ไม่มีใครในโลกหรอกครับที่จะเข้าใจหรือคิดว่ามีวิธีการ ปริศนาหรือกระบวนท่าการ โจมตีใดๆนะครับที่จู่ๆสามารถทำให้คู่ต่อสู้ลดน้อยนะครับ ทำให้ผังก่อเกิดของศัตรูนะครับคู่ต่อสู้ลดน้อยถอยลงได้ทีเดียวมากถึงครึ่งหนึ่งของ10ผังอะครับ โอ้โหต่อให้อยู่ฝ่ายเดียวกันนะครับยัง หวาดกลัวเลยนะครับลู่โจก็ไม่ได้สนใจปฏิกิริยาอะไรของทุกคนนะครับ เขาจับจ้องไปที่หัวใจแห่งชีวิตที่ตกอยู่ในมือแทนก็อย่างที่เราทราบนะครับนอกเหนือจากลดน้อยถอยลง5ผังแล้วนะครับไอ้การ์ดถดถอยฉบับปรับปรุงสุดโกงสุด OP เนี่ยยังสามารถสกัดหัวใจแห่งชีวิตของคู่ต่อสู้นะครับมันเป็นความสามารถที่โคตรโกงนะครับนี่มันหนวดดำเวอร์ชั่นชาวฝึกยุทธหนวดดำเวอร์ชั่น ผู้ฝึกยุทธชัดๆนะครับเขาสามารถแย่งชิงผลปีศาจสามารถแย่งชิงหัวใจแห่งชีวิตของคู่ต่อสู้ได้นะครับ ลู่โจนะครับมองหัวใจแห่งชีวิตในมือด้วยความพึงพอใจนี่คือหนึ่งในหัวใจแห่งชีวิตที่มาจากดินแดนแห่งความว่างเปล่าเชียวนะ ติงได้รับหัวใจแห่งชีวิตของเต่ายักษ์หัวใจชีวิตระดับสูงขีดเส้นใต้นะครับนี่คือหัวใจแห่งชีวิตระดับสูงความสามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงของโลกได้ ลู่โจพยักหน้าด้วยความพอใจอีกครั้งหัวใจดวงนี้เป็นหัวใจที่ถือได้เลยว่าดีเยี่ยม นี่ถือเป็นกำไรจากการนะครับใช้การ์ดถดถอยฉบับปรับปรุงระดับสูง แต่น่าเสียดายนะครับหัวใจแห่งชีวิตดวงนี้นั้นเคยถูกใช้งานไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับอันเซลู่โจไม่อาจมอบหัวใจแห่งชีวิตนี้ให้กับสาวกของเขาได้อีกแต่ไม่ว่ายังไงนี่ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับท้ายสุดแล้วลู่โจยังจำเป็นยังเพิ่มอายุขัยให้กับตัวเองให้มีให้ได้เร็วที่สุด ในเวลาเดียวกันผู้ฝึกยุทธมากมายมารวมตัวหน้าโถงนิรันดรนะครับ ทุกคนได้แต่สับสนทุกคนได้เห็นพลังมังกรดำนะครับมังกรดำจักรพรรดิของในส่วนของอันซีหายไปต่อหน้านะครับพลังมังกรดำจักรพรรดิทมิฬที่หายไปก่อนที่แอสโตแลบของอันซีนะครับจะถูกแสงทั้ง5ดวงจู่โจมทันทีนะครับตอนนี้ดูเหมือนการต่อสู้จะจบลงไปทั้งอย่างนั้นพวกเขาไม่มีเวลาแม้แต่จะชื่นชมการต่อสู้ด้วยซ้ำนะครับสู้สู้สู้ อันซีพยายามระเบิดพลังแสดงแอสโตแลบตรงหน้านะครับเขากำลังเหลือบมองสัญลักษณ์ผังก่อเกิดอย่างถี่ถ้วนนะ1 2 3 4 5 เอ๊ะ5หรือทำไมมีแค่5แต่ไม่ว่าจะนับกี่ครั้งนะครับเขาก็ได้แต่ นับไปถึงแค่เลข5นะครับ จากผังก่อเกิดทั้ง10เหลือแค่5ผังอันเซหาพลังผังก่อเกิดที่6และ7 8 9 10นะครับพลังผังก่อเกิดที่เหลือไม่พบตอนนี้เขากลายเป็นผู้ใช้ผังก่อเกิดทั้ง5ไปเรียบร้อยแล้วเขาจมดิ่งไปกับการค้นหาผังก่อเกิดจนไม่ทันได้สังเกตตอนนี้แอสโตแลบที่เขามีกำลังลดหดตัวอย่างรวดเร็วอย่างต่อเนื่องมันหดลงจนมีขนาดไม่ต่างอะไรกับจานทั่วๆไป นิ้วของอันเซที่กำลังลูบแอสโตแลบอยู่ก็สั่นเทาไม่เป็นไปไม่ได้ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกันนี่มันเป็นไปไม่ได้อันเซเริ่มสูญเสียสตินะครับลองนึกถึง คนคนหนึ่งที่มีทุกอย่างอยู่ในโลกนะครับมีทุกอย่างในโลกไว้ในครอบครองไม่ว่าจะเป็นอำนาจชื่อเสียงเงินทองนะครับความมั่งคั่งเขาคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในราชวังนะครับกล่าวได้อีกในหนึ่งคือถ้าไม่นับจักรพรรดิแล้วเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องหวาดหวั่นหรือเกรงกลัวนะครับหรือต้องเกรงใจใครแม้แต่จักรพรรดิของดินแดนหยวนยังต้องเกรงใจเขาด้วยซ้ำไปนะครับและในอีก300ปีเขาถูกคาดการณ์ว่าจะต้องเหนือกว่าชายที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนแห่งนี้อย่างเซี่ยเจินหลงแห่งสภาหอคอยทมิฬนะครับแต่วันนี้ทุกอย่างนั้นมันกลับพังทลายนะครับไปกับการต่อสู้ในครั้งนี้แค่ผึดใจเดียวแค่กระบวนท่าเดียวนะครับแสงดาวสวงสวรรค์แสงที่นำพาชีวิตของเขานะครับหัวใจผังก่อเกิด ผังก่อเกิดทั้ง10จู่ๆก็หายวับไปกับตาอำนาจชื่อเสียงเงินทองความมั่งคั่งทุกอย่างนั้นพังลงนะครับมีหรือที่คนคนหนึ่งนั้นนะครับจะรับความจริงตรงหน้านี้ได้แน่นอนครับเขาแทบที่จะกลายเป็นคนบ้านะครับตอนนี้อันเซนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องต่อสู้อีกแล้วนะครับเขาพ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์เขาไม่ต่างอะไรจากคนที่สูญเสียทุกอย่างในชีวิตคนที่สูญเสียแสงนำพาชีวิตก็แน่นอนแหละครับไม่มีวันที่จะไปถึงฝั่งฝันได้ความจริงที่ปรากฏนะครับอันเซเริ่มสูญเสียสติเขาแสดงความโกรธออกมามันโหดร้ายแน่นะมันโหดร้ายแค่ไหนกันนะครับที่เขาต้องสูญเสียสิ่งที่ต้องพากเพียรมาโดยตลอดเป็นเวลาร้อยๆปีเขาเหลือบมองไปที่ลู่โจอันเซนะครับเห็นหัวใจแห่งชีวิตในมือของลู่โจรู้สึกเจ็บปวดเขาไม่อาจควบคุมสติได้อีกแล้วนะครับพุ่งตัวใส่ลู่โจพร้อมๆกับแอสโตแลบการกระทำของเขาไม่ต่างอะไรจากคนโง่ที่เสียสติในที่สุดนักรบอันเซก็พุ่งไปข้างหน้า เหล่าผู้ฝึกยุทธคนหนึ่งอุทานออกมาเขาไม่รู้เลยว่าอันเซนะครับเปลี่ยนไปเหล่าผู้ฝึกยุทธที่เห็นอันเซเคลื่อนไหวต่างใจจดใจจ่อ เฝ้ามองการต่อสู้อีกครั้งปัง ทันทีที่แอสโตแลบของอันเซเข้าใกล้ลู่โจในตอนนั้นเองเขาก็ยื่นมือออกมาปัง อันเซกระเด็นออกก่อนที่จะตกลงสู่พื้นเขาถอยกลับนะครับทิ้งร่องรอยลึกอยู่ทั่วทุกที่อันเซพยายามลุกขึ้นอีกครั้งเขายังคงไม่ย่อท้อนะครับจู่โจมลู่โจต่ออย่างคนเสียสติปัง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 ตูมอันเซจู่โจมอย่างบ้าคลั่งพุทธองค์กายาทองคำอันเซใช้ดาบ infinity นะครับดาบอาวุธระดับภัยพิบัติจู่โจมอาวุธนิรนามที่แปรเปลี่ยนเป็นโล่ป้องกันนะครับและแน่นอน โล่นิรนามป้องกันการโจมตีของดาบ infinity ไว้ได้ปังเพลงตูมอันเซยังคงระเบิดการจู่โจมต่อไปและเมื่อความเร็วในการจู่โจมของอันเซลดน้อยถอยลงเขาเริ่มถอยกลับอย่างหอบเหนื่อย เขาเหลือบมองที่ลู่โจลู่โจยังคงยืนเฉยนะครับพระเอกไม่ได้สะทกสะท้านอะไรกับในสิ่งที่อันเซทำอันเซยิ่งเห็นนะครับยิ่งไม่พอใจลู่โจเหลือบมองอันเซก่อนที่จะถามด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยหมดแล้วงั้นสินะ หมายความเป็นในว่ามีแกมีดีแค่นั้นเองอย่างนั้นเหรออันเซนะครับโมโหขึ้นไปอีกขันทีจางลู่เสียนซานรวมไปถึงทุกคนได้แต่เห็นภาพตรงหน้าต่างตกตะลึงมาไม่นะคืนพลังผังก่อเกิดของข้ามาเดี๋ยวนี้ อันเซพูดจบนะครับกัดฟันสู้เขาจู่โจมด้วยดาบยาวอีกครั้งดาบ infinity นะครับที่ไม่ได้มีผังก่อเกิดทั้ง10นะครับช่วยคอยช่วยเสริมพลังลมปราณนะครับตอนนี้มัน เหมือนกับการเอาไม้จิ้มฟันนะครับมาจิ้มที่ใต้ฝ่าเท้าของยักษ์สา การที่อันเซปล่อยให้อารมณ์ควบคุมตัวเองนะครับ เขานั้นอันเซได้ปล่อยให้อารมณ์ควบคุมตัวเขาไปอย่างสมบูรณ์แล้วปังทันใดนั้นลู่โจสะบัดข้อมือและฝ่ามือนี้ทำให้การโจมตีของอันเซไร้ผลอันเซไม่คาดคิดมาก่อนดูเหมือนความเร็วที่ลู่โจมีเหนือไปกว่าที่เขาคิดไว้มากลู่โจยังคงเคลื่อนไหวต่อนะครับและแล้วลู่โจนะครับได้จู่โจมอันเซด้วยฝ่ามือ5ครั้งติดฝ่ามือ5หน ติงทำลายผังก่อเกิดสำเร็จได้รับแต้มบุญ 6,000 แต้มฝ่ามือทั้ง5ทำให้ลู่โจนะครับได้รับการแจ้งเตือน5ครั้งติดทุกคนเฝ้ามองได้แต่ตกตะลึงเราผู้ฝึกยุทธทั้งหลายนะครับที่ล้วนแล้วแต่มีอันเซชายผู้ได้ทุกสิ่งใน ราชวงศ์ดินแดนหยวนมาครอบครองล้วนแล้วแต่ทุกคนเห็นอันเซเป็นแรงบันดาลใจนะครับต่างก็ตกตะลึงตกตะลึงยิ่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 งขึ้นไปอีก การเคลื่อนไหวที่น่าตื่นตาตื่นใจการต่อสู้ที่ดุเดือดชื่อเสียงความไร้พ่ายของอันซีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ไหนมันหายไปไหนหมดและในที่สุดยอดฝีมือชายผู้แข็งแกร่งที่สุดในราชสำนักดินแดนหยวนก็ได้ล้มลงความเงียบปกคลุมหน้าโถงนิรันดรอันเซนอนแน่นิ่งอยู่บนนั้นลู่โจไม่แม้แต่หันมองอันเซเขามองไปที่ขันทีจางและพูดขึ้นเจ้าจะนำทางต่อได้หรือยัง ในที่สุดขันทีจางก็กลับมามีสติหลังของเขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อไหลเย็นได้ เฉียนนะครับลู่เฉียนซานได้แต่กลืนน้ำลายดูเหมือนว่าครั้งนี้นะครับเขาจะเลือกเดิมพันได้ถูกข้างทุกคนที่ได้สติเดินไปยังโถงนิรันดรอีกครั้งลู่เฉียนซานเดินผ่านอันเซได้แต่ถอนหายใจเฮ้อ อัจฉริยะผู้หาตัวจับอัจฉริยะผู้หาตัวจับยากสุดยอดฝีมือชายผู้สามารถฝึกตัวเองจนมีพลังผังก่อเกิด ทั้ง10ภายใน300ปีได้บัดนี้กลับกลายเป็นแค่ผู้ชายที่ไร้ซึ่งพลังผังก่อเกิดนี่เจ้าคงจะเสียใจกับสิ่งที่ได้ลงทำลงไปมากสินะอันเซกากเลือดเฮือกใหญ่ก่อนจะคว้าขาของลู่เฉียนซานเขาถานลู่เฉียนซานออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเขาเป็นใครกันลู่เฉียนซานส่ายหัวก่อนถอนหายใจเฮ้อ เขาก็คือปรมาจารย์ลู่ปรมาจารย์แห่งศาลาปีศาจลอยฟ้าจินถิงซาน ซืออูยานะครับปรับตัวเข้ากับพลังอันล้นหลามของผู้เป็นอาจารย์ได้อย่างรวดเร็วเขาที่เห็นอันซีมีชีวิตถามออกมาท่านอาจารย์ทำไมถึงไว้ชีวิตเขาล่ะ เขาจะต้องทรมานยิ่งกว่าตายลู่โจกล่าวซืออูยาพยักหน้าเห็นด้วยอาชญะที่เคยทะนงตัวบัดนี้กลับกลายเป็นชายที่สูญเสียทุกอย่างในโลกล่านี่มันเจ็บปวดยิ่งกว่าตายนอกจากนี้พวกเราอาจจะได้ข้อมูลอะไรจากเขาบ้างก็เป็นได้ยังไงสักครั้งหนึ่งอาจารย์ของเขาก็เคยเดินทางไปยังดินแดนแห่งความว่างเปล่าดินแดนที่ไม่รู้จักมาก่อนบางทีเขาอาจจะพอรู้อะไร และด้วยเหตุนี้ลู่โจตัดสินใจจะพูดคุยกับจักรพรรดินะครับแต่กลับกันขันทีจางรู้สึกกลัวจนตัวสั่นเขาสั่นไปทั้งตัวไม่ต่างอะไรจากคนแก่งึกงัก ไม่นานเขาหยุดอยู่หน้าโถงนิรันดรขันทีจางเตรียมตัวทำพิธีการอ้าปากเพื่อที่จะประกาศการมาถึงของลู่เฉียนซานเขาว่าไม่ทันที่ขันทีจางจะได้เอ่ยปากพูดนะครับลู่โจเดินตามมาก็สะบัดแขนเสื้อเกิดลมแรงประตูพังเลยนะครับเขาเปิดประตูก่อนที่จะเดินเข้าสู่โถงนิรันดร์โดยไม่รีรอนั่นนะนี่มันผิดธรรมเนียมขันทีจางรู้สึกกังวล ซืออูหยาผลักแขนของขันทีจางที่ขวางทางให้พ้นทางหลบไปขันทีจางท่านนี่โง่หรือว่าแกล้งบ้ากันแน่จนถึงตอนนี้ท่านยังไม่รู้อีกหรือว่าใครกันแน่ที่ควรค่าแก่ความเคารพลู่เฉียนซานได้ยินซืออูหยาพูดแบบนั้นพยักหน้าเห็นด้วยยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ตัวเขานะครับยังถูกจักรพรรดิ ตั้งข้อหานะครับตั้งโทษกบฏแถมยังตั้งโทษประหารอีกเขาไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องเคารพไอ้จักรพรรดิและไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องทำตามมารยาทหรือพิธีการอะไรมากความนั้นอีกทั้งหมดเดินเข้าสู่โถงนิรันดร์นะครับทุกคนได้เห็นมู่เอ๋อที่จักรพรรดิทมิฬกำลังอยู่ เล่นอยู่กับของโบราณ เมื่อมู่เอ๋อตี้จักรพรรดิทมิฬหันกลับมาเขาเห็นลู่โจลู่เฉียนซานรวมไปถึงขันทีจางที่เกือบจะร้องไห้เขาเห็นทุกคนขมวดคิ้วลู่เฉียนซานเจ้ากล้าดียังไงกล้ามาถึงที่นี่ ลู่เฉียนซานยืดหลักตรงเขาตอบโดยไม่ได้คุกเข่าฝ่าบาท ข้ารับใช้คนนี้มีเรื่องอะไรจะพูดกับท่านหน่อยนะ เฮ้ ลู่เฉียนซานเจ้ากล้าเรียกตัวเองแบบนั้นอีกงั้นเหรอน้ำเสียงของมูเอ๋อตีนะครับใช้อาคิเข้าไปมันทำให้เกิดเสียงกึกก้องทั่วห้องโถงนะครับถ้าเป็นคนธรรมดาที่ยืนอยู่ต่อหน้าความน่าเกรงขามนี้นะครับเขาคงหมดสติเขาที่ไม่สบอารมณ์เหลือบมองลู่โจก่อนจะพูดต่อแล้วไอ้หมอนี่ใครกันดวงตาของลู่เฉียนซานกวาดไปรอบตัวเขาตอบโดยไม่หลบหน้าฝ่าบาทเขาคนนี้ก็คือบรรพบุรุษของตระกูลลู่บรรพบุรุษของพวกเราน่าสนใจนะครับคำว่าพวกเราในที่นี้ไม่แน่ใจว่าลู่เฉียนซานหมายถึงตัวเองเพียงอย่างเดียวหรือมู่เอ๋อจี้เองก็จะมีความข้องเกี่ยวกับตระกูลลู่ใน ลำดับที่อยู่แบบปู่ย่าตายายอะไรประมาณนั้นด้วยนะครับเขาใช้คำว่าพวกเราไม่ใช้คำว่า ลู่เฉียนซานแทนที่จะใช้คำว่าบรรพบุรุษของตัวข้าอะไรประมาณนั้นนะครับดูเหมือนจะมีอะไรที่เป็นนัยยะสำคัญและก็เพราะลู่เฉียนซานวางแผนที่จะเกาะลู่โจชายที่แข็งแกร่งต่อไปเพราะแบบนั้นเองเขาจึงประกาศให้ลู่โจเป็นบรรพบุรุษของตัวเขาไปอย่างไร้จางอายแม้ว่านี่อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงหรืออาจจะเป็นเรื่องจริงหรืออาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่ลู่โจนั้นมีหน้าตาค่าตานะครับมีหน้าค่าตาคล้ายกับลู่เทียนตงสุดยอดเซียนหกวิถีนะครับปรมาจารย์เต้าลู่ ในอดีตที่เป็น ผู้ก่อตั้งนะครับเป็นต้นตระกูลโหติกานะครับบรรพบุรุษของตระกูลลู่ลีนะครับตระกูลลู่เฉียนซานก็ไม่รู้แหละครับจะบังเอิญหรือเป็นเรื่องจริงตอนนี้เนี่ยลู่เฉียนซานเลือกข้างไปเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะต้องทำมันให้เป็นจริงให้จงได้บัดนี้ตระกูลลู่ต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดหากพวกเขาสามารถพึ่งพิงผู้ที่แข็งแกร่งกว่าได้มีหรือที่เขาจะปฏิเสธยิ่งไปกว่านั้นปรมาจารย์เต้าลู่และปรมาจารย์ลู่แห่งจินติงซานก็ยังดูคล้ายคลึงเหมือนกันทุกประการ ซืออูหยาได้ฟังนะครับ ลู่โจก็เหมือนกันก็ขมวดคิ้วในเวลาเดียวกันนั่นเองขันทีจางได้แต่เหลือบมองลู่เฉียนซานด้วยความตกตะลึงเรื่องที่ได้ฟังมันจะเป็นเรื่องเหลือเชื่อเกินไปตอนหน้านะครับคำโป้ปดขององค์จักรพรรดิการต่อสู้ของจักรพรรดิทมิฬและลู่โจผู้ใดกันละที่จะแข็งแกร่งและทรงพลังกว่าผู้ใดกันละที่จะได้ยึดครองผู้ใดที่จะเป็นหนึ่งในดินแดนหยวนแห่งนี้ดินแดน ที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายดินแดนที่เต็มไปด้วยผู้แข็งแกร่งนะครับ และนี่คือโลกดินแดนดอกบัวดำจักรพรรดิทมิฬ vs ปรมาจารย์แห่งจินถิงศาสตร์มาตามต่อกันในตอนหน้านะครับบอกได้เลยว่าเดือดเลือดพล่านแน่นอนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นและคอมเมนต์นะครับเยอะๆเยอะๆนะครับมันจะช่วยให้คนเข้าถึงคลิปเรามากขึ้นนะครับและเป็นกำลังใจให้เรานั้นมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณทุกยอด donate มากนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้ไม่ได้มาแปะสลิปแต่ก็ยังมีหลายคนนะครับโอน donate สนับสนุนมาเสมออาจจะ10 บาท20 บาท30 บาทหรือ50 บาทแล้วแต่นะครับขอบคุณมากๆเลยที่ยังคง support เราเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ